ก็สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแจก วันนี้เราก็จะมาแจกรถเป็นรถ บี อาร์ แซด นะครับ นี่รายละเอียดก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่พาดู ตัวรถนี่ก็เท่เลยนะ นี่ดูตรงล้อด้วย มีอะไรแหลมๆเนี่ย นี่นะครับ แล้วก็ภายในเครื่องก็ดูจากคันนี้เลยนะ เครื่องก็อันเดียวกันนะครับ ข้างในเครื่องก็จัดจัดก็ถือว่าโอเคเลยนะ ไฟลงไฟเลี้ยวอะไรก็ต้องลงมอดเพิ่มมานะครับสำหรับใครอยากแบบแบบมีไฟเท่ๆ เปิดไฟเท่ๆ รถคันนี้ก็จะเป็นรถแนวรถ drift นะครับ นี่โอเคโอโอเค เดี๋ยวเราไปจัด drift กันเลยดีกว่าปะตอนนี้ก็อยู่กับบอลใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเค ตอนนี้ก็อยู่กับบอลนะ รุ่นเดียวกันนะ โอเคปะเราไปแซนกันดีกว่า เดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ด drift ไว้ให้ด้วยนะสำหรับใครที่แบบอยากได้โค้ด drift แบบไม่มีไม่มีโค้ด drift อย่างงี้เดี๋ยวผมก็จะทิ้งไว้ข้างล่างแล้วกัน โอเคนำเลยนำเลยนำเลย ดี ดี เค ดิฟคิงนำเลยนำเลย ว้าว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 โอ้โห ใครอยากได้ mod อากินะอันนี้ก็ไปโหลดในไอ้นี่ได้นะ ในคลิปผมทำแจกไว้อยู่ โอ้โห โอ้โห โอ้ย โอ้โห ชนว่ะไม่เฟี้ยวเลยแย่ นำเลยนำเลยนำเลย โอ้ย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 รอก่อนรอรอก่อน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  ไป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 ใครอยากจะมา drift เอ่อในอากินะนี้ก็มามาได้นะ ก็คือไปโหลดโหลดมาในเกมที่ผมแจก โอ้โห ไม่ไม่ drift ไม่เท่เลยว่ะ โอ้โห ดูดิ อะไรอ่ะ
เรียบร้อยดีครับ
อะไรวะเนี่ย ทำไมมันไม่เหมือนตอนที่เราไอ้นี่นะวะ
อัดคลิป
ตอนที่เรา
เออตอนนี้เราซ้อมวะ
drift ไม่อัดคลิปอะเออ อะไรวะ โห ดูดิ อะไรอ่ะ ชนตลอดเขาล้อตายเลยเนี่ย โอเค คลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ โอเค ใครชอบรถคันนี้หรืออยากให้แจกรถ เอ้ย ไอ้เหี้ยลิ้นพัน ใครอยากให้แจกมอดรถอะไรอีกก็ บอกได้นะครับ เดี๋ยวจะหามาให้ โอเค ไปแล้ว สวัสดีครับ